สวัสดีอีกครั้งครับทุกคน เจอกันอีกครั้งในรายการซอยในครัวกับผมกัปตันเป้วีรชนนะครับ เป็นอีกรายการหนึ่งที่ผมมานำเสนอเรื่องการทำอาหารแบบบ้านๆ พอดีไปตลาดได้กบมา 2-3 ตัวมั่ง ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาลองทำเมนูที่ ประยุกต์มาจาก เมนูไก่ผัดเผ็ดสูตรแลนซึ่งเป็นสูตรของทางใต้นะครับไอ้สูตรแลนเนี่ยก็คือเป็นออกจะรสจัดจ้านกลิ่นเครื่องเทศแบบแรงๆเพราะว่าน่าจะเป็นเอาไว้ผัดกับตัวแลนนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยจะลองเอากบมาทำดูแต่วิธีการทำกบของผมเนี่ย ผมจะ ไม่ทำทั้งกระดูกคือจะไม่สับทั้งกระดูกนะครับก็จะเอาไปนึ่งซะก่อนแล้วก็เลาะกระดูกออก ก่อนที่จะเอาไปนึ่งก็ล้างให้สะอาดสำคัญนะครับสำหรับสัตว์ที่ เนื้อสัตว์ที่เรามาทานเนี่ยสำคัญเลยคือการล้างเลือดออกให้หมดนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้หลังจากนั้นก็เคล้าเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำเนี่ยจะดีมากเลย จะเป็นการกำจัดกลิ่นสาบแล้วก็กลิ่นคาวเลือดได้ดีนะครับเน้นเลยเรื่องเลือดเนี่ยต้องล้างให้ดีต้องล้างออกให้เอาให้ออกให้เกือบหมดนะครับ นี่สำหรับวันนี้ผมก็ใช้เครื่องช่วยก็เป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับใส่เข้าไปด้วยแล้วก็เอากบที่ผมเตรียมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไปนึ่งนะครับใช้เวลานึ่งสักประมาณ15นาทีก็น่าจะโอเคครับลองดูว่าเนื้อกบเขาสุกทั่วดีแล้วก็แกะง่ายแล้วก็ยกลงก็เท่านั้นเองไม่ได้ยากอะไรนะครับ นี่อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วกลิ่นพวกสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดก็หอมกรุ่นเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้เย็นตัวนะครับใช้เวลาสัก 2-3 ชั่วโมง หลังนั้นก็เอาเนื้อกบเนี่ยมาแกะเอาแต่เนื้อนะครับไม่เอากระดูกเลยใช้เวลาแกะอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้ยากนะครับเนื่องจากว่าเขานึ่งแล้วสุกแล้วเนี่ยก็จะล่อนออกมาลอกออกมาจากตัวกระดูกได้ง่ายเราคัดกระดูกทิ้งไปเพราะว่าจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการกินนะครับไม่งั้นเราก็เดี๋ยวเจอกระดูกเล็กๆเคี้ยวไปปั๊บนี่ฟันแตกเป็นอุปสรรคไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเป็นสูตรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาจะคัดเอากระดูกทิ้งให้หมด ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการเตรียมเครื่องแกงนะครับก็ เครื่องปรุงหรือว่าตัวที่เอามาทำเครื่องแกงก็จะมี กระเทียมพริก หอมแดงแล้วก็ขมิ้นนะครับอันนี้ขาดไม่ได้เพื่อสร้างกลิ่นเฉพาะตัวของเขา นะครับใส่เกลือไปสักนิดนึงโขลกให้เรียบร้อยโขลกให้ออกเนี่ยแนวเนี้ยประมาณละเอียดพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรุงรสเสริมด้วยกะปิสักนิดนึงแล้วแต่ใครชอบมากก็ใส่มากใครชอบน้อยก็ใส่น้อยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ที่ผมใส่ก็คือต้องการให้มันมีรสเค็มๆแล้วก็นัวๆนะครับนัวๆเวลาผัดออกมาก็จะมีกลิ่นหลากหลาย นะครับทั้งกลิ่นเครื่องเทศทั้งกลิ่นกะปิก็ทำให้อาหารเรามีกลิ่นที่น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งไฟครับกระทะขึ้นตั้งไฟเอาน้ำมันเลี้ยงไว้สักนิดหน่อยนะครับพอกระทะเริ่มร้อนก็ บางคนเนี่ยเขาเอาเครื่องแกงผัดก่อนนะครับแต่ผมเองผมเอา กบลงไปผัดก่อนเพราะว่าผมต้องการคั่วให้เขาแห้ง ก็ลองดูนะครับไม่เคยทำเมนูสูตรนี้มาก่อนก็เลยลองดูไม่รู้จะได้เรื่องได้ราวขนาดไหนแต่ก็โอเคนะครับก็พอได้อยู่ นะครับเราก็พยายามผัดให้คั่วให้เนื้อกบเขาแห้ง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นพอเราพอใจแล้วก็ เอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงมาผัดคู่กัน ในกรณีที่มันแห้งเกินไปหรือว่ากระทะจะไหม้เนี่ยเราก็เอาน้ำเติมได้นะครับน้ำเติมได้เพื่อที่จะเลี้ยงกระทะไม่ให้มันไหม้แต่ว่าวันนี้ที่ผมทำเนี่ยผม ตั้งใจอิงนิดๆตั้งใจนิดๆให้มันมีไหม้เพราะว่ามันจะได้กลิ่นความไหม้ของกระทะมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างภาพที่เห็นนี่ก็เอาพริกแกงลงมาคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับส่วนรสชาติเนี่ยปรุงตามใจเนื่องจากว่าผมใส่กะปิไปแล้วใส่เกลือไปแล้วเนี่ยก็จะออกเค็มนำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรารอผัดให้สุกดีเข้ากันดีเนี่ยก็จะปรุงรสอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูแล้วน่าจะคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วผมก็เพิ่มรสชาติความหรอยความแซ่บด้วยพริกไทยอ่อนนะครับเวลาทานเนี่ยมันก็จะเคี้ยวได้รสชาติของพริกไทยอ่อนมันก็จะทำให้ส่งกลิ่นขึ้นจมูกแม่มันหอมชื่นใจรับประทานก็เจริญอาหารนะครับหลังจากนั้นก็แค่นั้นเองครับจัดลงจานนะครับใคร ชอบที่จะรับประทานกับข้าวสวยก็ได้เลยได้พริกน้ำปลาใส่มะนาวสักนิดนึงนะครับโอ้รสชาติออกเปรี้ยวๆเค็มๆนี่ก็อร่อยกินได้ เต็มที่เลย enjoy ได้เต็มที่นะครับหรือบางท่านอาจจะประยุกต์ใช้ใบโหระพาไปทอดหรือใบมะกรูดทอดหรือว่าเป็นใบกะเพราทอด แล้วก็มาโรยหน้าก็ได้แต่วันนี้พอดีผมมีใบยี่หร่านะครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะทอดพอเห็นเปิดตู้เย็นไปเจอใบยี่หร่าก็เลยเอ๊ะเอาลองเอาใบยี่หร่าสดๆเนี่ยมาซอยดูซิ ซอยในครัวเนี่ยนะครับปับเนี่ยซอยในครัวให้มันสมกับชื่อรายการ ซอยเสร็จเราก็โรยหน้าครับโรยหน้ากลิ่นมันก็หอมดีแฮะ หอมดีหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็กลายเป็นว่าเครื่องเทศเนี่ยเต็มคาราเบลเลยสำหรับจานนี้ทั้งขมิ้นทั้งพริกไทยอ่อนทั้งโอสารพัดนะครับทั้งเจ้าตัวใบ ที่เพิ่งใส่ไปด้วยเนี่ยนะครับไอ้เจ้า นึกชื่อไม่ออกเอาเป็นว่าเจ้าใบเนี่ยรอไอ้ อร่อย นะครับกลิ่นหอมกลิ่นหอมพูดผิดกลิ่นหอมนะครับก็จะเป็นใบเอาใบยี่หร่านะครับแม่นึกชื่อไม่ออกซะงั้นปะโถ อ้าวจัดเรียบร้อยลงจานนะครับพร้อมเสิร์ฟครับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีหัวศิลปะหน่อยก็อาจจะมีการแต่งแต้มจานให้มันสวยกว่านี้หน่อยแต่วันนี้ผมพร้อมสำหรับการรับประทานนะครับ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวเอง นะครับก็ง่ายๆครับง่ายๆไม่ได้ยากอะไรตามสไตล์เรา ครับสำหรับเมนูนี้มีเท่านี้เมนูหน้าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปก็มาติดตามวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ